Funny Trip Holiday เนี่ยนะฮะโปรโมชั่นแพ็คคู่ไปเที่ยวยุโรปนี่บอกได้เลยว่าลดได้จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโปรโมชั่นเอาใจน้องหนูปิดเทอมคุณพ่อคุณแม่จ่ายเต็มน้องๆฟรีค่าทัวร์ไปเลยครับผมบอกได้เลยว่าราคานี้รายการนี้รวมเบ็ดเสร็จหมดทุกอย่าง สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Top of Thai นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมไกด์กร ซี อี โอ Funny Trip Holiday เนี่ยนะฮะเรามีการจัดโปรโมชั่นนะครับไปเที่ยวยุโรปนี่บอกได้เลยว่าลดได้จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรโมชั่นแพ็คคู่นะฮะมีทั้งหมดด้วยกัน สิบหก รายการทัวร์ไม่ว่าจะเป็นยุโรปเหนือยุโรปตะวันออกยุโรปตะวันตกยุโรปใต้อันดับแรกเลยเนี่ยนะฮะรายการฝรั่งเศสสวิตเตอรี่ฝรั่งเศสสวิตเตอรี่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าระยะทางทั้งสิ้นเนี่ยนะครับจากปารีสมาจบโรมหรือว่าโรมไปจบปารีสเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรนะครับเส้นทางนะครับของเราเนี่ยจัด สิบเอ็ด วัน แปด คืน สิบเอ็ด วัน แปด คืนนะครับท่านผู้ชมขึ้นไอเฟลเข้ารูฟเข้าแวร์ซายล่องเรือแม่น้ำแซนขึ้นยอดเขาจุงฟาว Top of Europe นะครับไปสวิตแล้วก็ไม่ควรพลาดยอดเขานี้แน่นอนและที่สำคัญเนี่ยนะครับประเทศอิตาลีเมื่อไปถึงเวนิสแล้วเนี่ยเราพักโรงแรมบนเกาะเวนิสนะฮะเราไม่ได้ไปเที่ยวบนเกาะแล้วกลับมาพักฝั่งแผ่นดินใหญ่นะครับเราไปเที่ยวที่เกาะแล้วก็ไปพักบนเกาะโรงแรมบนเกาะเวนิสเลยแค่โรงแรมนี่ผมก็บอกเลยว่าแพงแพงแล้วนะฮะนี่คือรายการฝรั่งเศสสวิตอิตาลีแล้วก็นั่งรถไฟด่วน ที จี วี นะครับความเร็วสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรายการนี้ผมบอกได้เลยว่าเข้าโรงแรมพักก่อนแล้วค่อยเที่ยวเที่ยวเสร็จเข้าโรงแรมพักก่อนแล้วค่อยบินกลับซึ่งนักท่องเที่ยวในหลายๆคนเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเมื่อเดินทางจากประเทศไทยสิบกว่าชั่วโมงแล้วเดินทางไปถึงยุโรปเนี่ยนะครับล้างหน้าล้างตากันที่สนามบินนะครับเราไม่ทำครับไปถึงปุ๊บสบายๆชิลๆออกจากสนามบินเข้าโรงแรมที่พักพักผ่อนก่อนเลยนี่เป็นรายการฝรั่งเศสสวิตอิตาลีนะครับบอกได้เลยว่าราคานี้รายการนี้รวมเบ็ดเสร็จหมดทุกอย่างแม้กระทั่งทิปรถทิปไกด์สารพัดทิปทุกอย่างเลยพักโรงแรมระดับ สี่ถึงห้า ดาวไม่ต่ำกว่าสี่ดาวแน่นอนนะครับสายการบินอันดับหนึ่งของโลกแสนสามหมื่นกับแปดร้อยคนที่หนึ่งแสนสามหมื่นกับแปดร้อยคนที่สองครึ่งเดียวนะครับนี่คือโปรโมชั่นของโปรโมชั่นแพ็คคู่ส่วนโปรโมชั่นเอาใจน้องหนูปิดเทอมสิงหากันยาตุลานะครับคุณพ่อคุณแม่จ่ายเต็มน้องๆฟรีค่าทัวร์ไปเลยครับผมจ่ายแค่ค่าตั๋วเครื่องบินกับค่าวีซ่าเที่ยวแบบสบายๆชิลๆ